เอางี้ดีกว่าครับตรงนี้ยังไม่สะใจตามผมมาครับเดี๋ยวไปดูข้างในว่ามันงามขนาดไหนแล้วข้าวเสมอขนาดไหนตามมาครับเอาโหนั่นเลยเฮลาลาตามกันมาครับเอามีมีโหหน่อยไหมมีโหหน่อยไหม ตรงนี้ตรงนี้ ไม่วัวจะชนไหมครับท่านเนี่ย ไม่ชนนะ งั้นครับชัดเจนครับตังกีพามานี่ครับเดินมาระยะทางไกลมากเลยครับแต่ทีนี้ผมจะพาลงไปดูใกล้ๆเลยครับว่าข้าวของท่านเสน่ห์งอกดียังไงครับตามมาครับนี่ครับดูไว้ทั่วเลยครับเพราะท่านเสน่ห์นี้ทำเยอะมากนะข้าว ตามมาครับของของท่านเสน่ห์ทำหลายที่ครับ ไม่ได้ทำแต่ธุรกิจครับ เป็นโอ้โหนาข้าวอีกหลายหลายไร่เลยครับท่านทำนี่ แล้วใช้โสมแดงมาตลอดนะครับ ปุ๋ยเที่ยวเดียวแต่ข้าวไม่เคยน้อยหน้าใครเม็ดใหญ่เม็ดโตเม็ดแต่งส่งศูนย์พันข้าว ตันละหมื่นสามหมื่นสี่ครับ เพราะข้าวต้องมีคุณข้าวที่จะเข้า ศูนย์พันข้าวได้ข้าวจะต้องมีคุณภาพที่ชัดเจนแล้วเกรดเอครับ นี่ครับเสน่ห์พาลุยครับตอนนี้เสน่ห์พาลุยครับ นี่ท่านดูเลยครับนี่โอ้โหดูท่าน นี่ ที่ทำอะไรส่งอะไรเป็นพันข้าว
ครับตอนนี้ผมเป็นทำพันธุ์ขยายส่งศูนย์ข้าวที่
ครับ
พนัสครับ
โอ้โหชัดเจนไหมครับพี่น้องเกษตรกรถามว่าถ้าข้าวไม่ดีจริงจะเอาไปทำพันธุ์ข้าวได้ไหมครับแล้วข้าวนี่ใช้โสมแดงแล้วมันเม็ดไม่รีบไม่รีบไหม
ไม่รีบเม็ดแข็ง
เม็ดแข็งเม็ดเต็ง
สวย
โอ้ชัดเจนไหมครับ
เพราะเพราะขั้นตอนที่เราจะผ่านหรือไม่ผ่านก็ต้องไปบดข้าวเราดู
อ๋อครับผม
แต่ไปเลือกเลือกสิ่งปลอมปนเราจะบดข้าวเลย
อ๋อ
ว่าเราจะสามารถทำพันธุ์ไหมผ่านไหม
ครับ
พอผ่านปุ๊บ ก็ เกวียนละหมื่นกว่า หมื่นจากนั้นหมื่นสามหรือหมื่นสี่
โอ้
ถ้าธรรมดาก็
ครับ
แปดพันหกพันเจ็ดพัน
ชัดเจน ใช่ไหม
แล้วแต่
โอ้ของท่านรอบหมื่นสามเลย
หมื่นสามหมื่นสี่
หมื่นสามหมื่นสี่ข้าวมีคุณภาพชัดเจนไหมครับพี่น้องเกษตรกรอ่าท่านเสน่ห์นี่คือเป็นแฟนพันธุ์แท้โสมแดงเลยครับท่านก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาครับท่านเสน่ห์นะครับแต่ทีนี้ถามว่าการที่ใช้เอาโสมแดงเพราะโสมแดงนี่เป็นอาหารชูกำลังพืชชีวภาพจุลินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวนี้จะฟื้นฟูดินปรับสภาพดินทำให้รากออกข้าวรากจะเดินดีรากใหญ่รากขาวแล้วตัวนี้จะทำให้แตกกอดีข้าวเม็ดจะไม่ลีบของท่านเสน่ห์ข้าวเท่าไหร่นี่ ส่งอ่าอะไรนะพันข้าว
ศูนย์พันข้าว
ของท่านเสน่ห์ทำนาหลายไร่แต่ส่งศูนย์พันข้าวหมดครับไร่ละหมื่นไร่ตันละแสนหมื่นสาม
หมื่นสามหรือหมื่นสี่
หมื่นสามหรือหมื่นสี่ปกติทั่วไปต้องตามมาทางนี้ครับผมจะมาดูให้ดูว่านี่ท่านเสน่ห์ชี้เลยครับ นี่ครับมาครับนั่งคุยกันครับจับเขาคุยกันยามเย็นครับท่านสังเกตไหมครับนี่ข้าว
ดู เม็ดข้าวมันไม่ลอยใช่ไหมเนี่ยเม็ดข้าว
เม็ดข้าวไม่ลอยนะครับมันเหมือนข้าวปลูกครับข้าวขึ้นมาจากขี้เลนครับ
ข้าวข้าวอยู่ใต้ข้าวใช่
ข้าวมันอยู่ใต้ขี้เลนนะครับที่มันงอกขึ้นมาสังเกตไหมครับจะไม่มีเม็ดข้าวครับ เหมือนรากมันจมอยู่ในขี้เลนครับเพราะเวลาท่านเสน่ห์หวาน
จมครับ
เม็ดข้าวมันจมเพราะผลพวงจากเสน่ห์ท่านเสน่ห์ได้ฉีดโสมแดงมาต่อเนื่องมันทำให้ดินฟูดินซุย เวลาหว่านข้าวข้าวมันจมลงไปในขี้เลนแต่ถ้าเกิดว่าท่านเสน่ห์บอก ถ้าข้าวดินมันแข็งข้าวมันจะลอยอยู่บนพื้นใช่ไหม ข้าวมันจะลอยอยู่บนพื้นถ้าถามว่านี่นี่ครับนี่นี่นี่ทั้งโอ้โหดูรากนี่
นี่นี่ดูรากครับดูราก
เจ็ดวันดูรากนี่ข้าวเจ็ดวันครับเอาใกล้ๆครับใกล้ๆครับ
สิบวันเนี่ยสิบตีสักสิบวันเนี่ย
เอาใกล้เอากล้องซูมใกล้เลยครับนี่นี่นี่ครับนี่
ดูรากครับ
สังเกตนี่นี่ดูรากเนี่ยขนาดนี้แล้วมันจะโตไวไหม
ยาว แล้วขาว
โอ้โหขาวจั๊วครับขาวขาวหมวยอึมครับ
ของจริงอันนี้ของจริงจริงๆเลย
นี่ของจริงครับดูนี่นี่นี่ชัดเจนไหมครับรากขนาดนี้ครับนี่ข้าว
นี่ขนาดนี่ก็ต้นขนาดนี้ยังยาวขนาดนี้ถ้าถ้าโตขึ้นวันนี้จะยาวอีกขนาดไหน
ใช่
โสมแดงของเราสุดยอดครับ
อันนี้
สุดยอดจริงๆครับไม่ลองไม่รู้ครับเนี่ยข้าวขึ้นขึ้นจากขี้เลนขึ้นมานะครับไม่ใช่ปกติทั่วไป ถ้าข้าวงอกเม็ดเนี่ยมันจะลอยอยู่บนพื้นใช่ไหมท่านแน่
ใช่ใช่ครับใช่
เม็ดจะลอยอยู่บนพื้นแต่นี่ข้าวมันจมอยู่ในเลนขึ้นมา แล้วผลเสียหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ผลดีนกกินไม่ได้ครับ <laughs> มันไม่เห็นเม็ดข้าวมันก็ไม่จะไม่จิกเม็ดกินครับ ครับผมก็ ครับ ใครรู้จักเรา คนนั้นโชคดีโสมแดงรู้จักไม่รู้จนโอ้ yes.